สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ใบหม่อนพามาชม ไผ่น้ำเต้าทองแคระนะคะ เป็นไผ่มงคลนะคะ ไผ่ปลูกประดับ ไผ่ทรงพุ่มขนาดเล็กนะคะ ไม่สูงมาก เป็นไผ่มงคล เสริมบารมีเสริมฮวงจุ้ยนะคะ เป็นความเชื่อของคนจีนหรือว่า ในกลุ่มของไม้มงคลนะคะ จะเชื่อว่าผู้ปลูกนี่คือบ้านไหนในปลูกนี่คือจะมีความสงบร่มเย็นนะคะ มีความรักความสามัคคีในครอบครัวแล้วก็ในหมู่คณะนะคะ นิยมปลูกประดับในออฟฟิศนะคะ ยิ่งเป็นความเชื่อนี่คือ ถ้าออฟฟิศไหนหรือว่าบ้านไหนได้ปลูกไผ่มงคลแล้ว แต่กอดีนี่คือ จะยิ่งนับว่า ได้รับความสงบร่มเย็นความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็โชคลาภเงินทองนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านความเชื่อนะคะ ก็เป็นความสุขใจความสบายใจนะคะ หลายท่านที่นิยมนำไปปลูกนะคะ แต่หลายท่านที่ชอบทำเป็นบอนไซนะคะ ก็ถือว่าเหมาะเพราะว่าไผ่น้ำเต้าทองนี่คือเป็นไผ่ที่ปลูกประดับในกระถางได้นะคะ จะวางในระเบียงบ้าน ในมุมทำงานเล็กๆนะคะ ที่ไม่ต้องใช้พื้นที่มากก็ได้ หรือว่าตามออฟฟิศนะคะ ประดับตกแต่งหน้าออฟฟิศนี้ได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่มีสวนก็ปลูกในสวนได้ นะคะต้นนี้ก็ อันนี้ปล่อยให้ความสูงมันขึ้นสูงเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะทำเป็นกอใหญ่พุ่มใหญ่นะคะ อันนี้คือตามใจเราเลยนะคะ ตามใจผู้ปลูกเลยอยากจะให้สูงหน่อยก็ปล้องเขาก็จะยืดนะคะ เนี่ย ปล้องเขาก็จะยืดออกจนกลายเป็นเป็นไผ่เหลืองนะคะ แต่ถ้าเนี่ยค่ะ ถ้าอยากให้เป็นข้อปล้องแบบนี้ก็คือใส่กระถางทำเป็นบอนไซได้เลยนะคะ ลักษณะเป็นคล้ายๆ รูปน้ำเต้านะคะ ต่อกันเป็นข้อปล้องแบบนี้เลย เรียงกันสวยงามแล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ ถ้าเขาโดนแดดจัดนี่คือจะเป็นสีเหลือง มีแถบลายสีเขียวเป็นเส้นลายเล็กๆนะคะ แตกเป็นทรงพุ่มแล้วก็ใบสีเขียวนะคะ อ้าว สวัสดีพี่ตั๊กแตน <laughs> เขียวสวยชะมาแอบในใบไผ่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นแรกที่ใบหม่อนซื้อมาลงปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ขยายพันธุ์ได้เนี่ย ห้ากระถางนะคะ ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว ซื้อกระถางเดียวนะคะ ขยายพันธุ์ได้ไม่สิ้นสุดเลยนะคะ แล้วก็หายากด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือกำลังขึ้นต้นใหม่ลำใหม่เลยนะคะ เป็นข้อปล้องยาวหน่อยเนี่ย ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะหน่อย ข้อเขาก็จะยืดยาวแบบนี้นะคะ ที่จริงแล้วเขาไม่ได้ต้องการปุ๋ยมากนะคะ คือปลูกธรรมดาไม่ต้องไปดูแลมากเลยเนี่ยค่ะ คือกระถางนี้นี่คือ ปลูกเฉยๆกับดินร่วนธรรมดาบ้านเราเลยนะคะมันจะออกเป็นข้อปล้องเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่งจะออกแดดได้ไม่นานนะคะ ก็จะออกเป็นเหลืองๆมนๆแกมเขียวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าอยู่กลางแดดนานๆเขาจะเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็มีแถบเส้นลายเขียวๆเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ก็สวยงามนะคะ มีอีกต้นหนึ่งที่ข้อปล้องชัด เดี๋ยวพาไปดู นะส้ม นี่ ต้นนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้ชัด ชัดกว่าต้นเมื่อสักครู่นะคะ นี่กิ่งก้านเขาก็จะเป็นคล้ายๆน้ำเต้าเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นข้อปล้องแบบนี้เลย นิยมปลูกประดับนะคะ เชื่อว่าเป็นไม้มงคลที่ให้ความสงบร่มเย็น แล้วก็ดึงดูด สิ่งดีๆนะคะ โชคดีแล้วก็ เชื่อว่าผู้ปลูกจะ มีโชคลาภเงินทองนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ จะปลูกประดับก็สวยงามค่ะ อันนี้เพิ่งจะขยายพันธุ์นะคะ ใบก็จะยังไม่เยอะ อันนี้ใบหม่อนแต่งกิ่งนะคะ เพื่อให้เขาได้โดนแดดบ้าง เพื่อไม่ให้ทรงพุ่มเขาแน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าต้องการจะขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะคะ อันนี้ อันนี้แทงสามหน่อแล้ว ภายในสองเดือนนี่คือสามหน่อแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเนี่ยในกระถางนี้สามารถแยกได้อีกเป็นสามกระถางเลยนะคะ เรียกว่าซื้อมาต้นเดียวนี่คือคุ้มเลยค่ะ ขยายพันธุ์ได้เยอะเลย เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็อยากจะลองปลูกก็เชิญได้เลยนะคะ เป็นไผ่เลี้ยงง่าย แล้วก็ มีทรงที่สวยงาม เป็นทรงน้ำเต้านะคะ แล้วก็ คล้ายๆไผ่ทั่วไปก็คือแตกแขนงได้ดีนะคะ แต่ว่าไผ่น้ำเต้านี่คือจะแตกแขนงได้ดี เป็นพิเศษนะคะ มากกว่าไผ่อื่นๆนะคะ เป็นไผ่ ทรงพุ่มนะคะ ไปทำบอนไซนี่เหมาะเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ใบเป็นสีเขียวสวยเลย ใบอ่อนก็จะเป็นแบบนี้เหลืองทอง พอลำต้นแก่เต็มที่ก็จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ แถบเขียว แบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ วันนี้มาแบ่งปันเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ